กดติดตามให้ถึง ห้าสิบ ซับ ไปดูคลิปกัน เย้ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ผมเองแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruits อี พี ที่สี่นะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะก็ นะครับ ขี้เกียจ ตอนนี้เราเลเวลห้าสิบสองแล้วครับ เราสามารถฟาร์มได้แล้ว เราก็จะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ฟาร์มได้แล้วเราจะ เราสามารถสุ่มผลได้แล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปสุ่มผลมาดูกันว่าผม ผมจะได้ผลอะไร นะครับ ที่เห็นผมเลเวลห้าสิบสองเนี่ยเพราะว่าผมฟาร์มไง อืมการการฟาร์มเนี่ยมันก็แบบยากอยู่นะการใช้ผลกิโลอะ แล้วผมขอให้การสุ่มผลในครั้งนี้ขอให้เป็นผลดีๆนะครับ อืม <coughs> คลิปนี้มีการต่อสู้กับบ๊อบบี้ด้วยนะเอบอส แต่ว่ามันเกินยี่สิบนาที เพราะฉะนั้นทุกท่านผู้ชมก็อดดู อืมก็ต้องเข้าใจนะ <coughs> การเดินทางข้ามเกาะนี่มันยากนะ มัน มันไม่ได้ยากหรอกแต่แค่มันใช้เวลา น่าจะมีแบบขอให้แบบ ผลบินอะ <coughs> เพราะว่าเดินกะการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ใช่เรือซึ่งมัน ก็อืด ก็ ขอให้มันเป็นผลดีๆแล้วกัน <coughs> นะทุกคน ถ้าผลดีๆอ่ะ มันก็จะฟาร์มง่ายแต่ถ้าแต่ถ้าแบบผลเกลือๆแบบมันฟาร์มยากไงเรามาสุ่มผลกันเลยครับ ขอดีๆนี่เราต้องเหยียบหัวนะ สิริมงคล ตอนนี้เรามีอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับเราก็สามารถสุ่มผลได้ เหมือนกันว่าจะได้ผลอะไร ผลควัน ผลสโมกเรากินเลยแล้วกันเดี๋ยวมีคนฆ่า โอเค เราลองลองใช้ skill ที่หนึ่งวู้ แรงอยู่ เราได้ผลควันแล้วครับ ตัดต่อข้ามวัน วันที่อัดคลิปเก้าสิงหาวันที่ตัดต่อสิบสิงหา เราก็จะไปรับ quest ที่เดิม ฟาร์มเวลนะครับ ซื้อเรือราคาฟรีเนี่ยแหละ ระหว่างนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ เพราะไม่มีอะไรจะพูด เอาเราเข้าเกาะกลางทำไมเนี่ยเราไม่เข้า เราแค่ไปรับ quest แต่มันไปเข้าอ่ะ <coughs> อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ใกล้จะถึงละเห็นละ เริ่มมีสีสันแล้ว ร้อยเมตร อีกสามสิบเมตรครับใกล้จะถึงแล้ว เพราะเราถึงแล้วเราก็จะมารับ quest เอาไม่ใช่เลเวลห้าสิบสองหรอต้องใช้เลเวลห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มครับ โอ้ เออ ผลควันเนี่ยเป็นผลโลเกีย โลเกีย ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ก็คือ ถ้าเราเวลเท่าหรือว่าว่าเราเวลเยอะกว่า มันจะโจมตีเราไม่เข้า แต่เราเวลอะ สมมติว่าเวลเจ็ดร้อย อาจจะแบบ แบบ อาจจะแบบทำงานตอนเจ็ดร้อยห้า มันแล้วแต่เลเวล แต่แต่ช่วงนี้มันจะเท่ากัน ถ้าเท่ากันก็ได้แล้วนะครับ ตัวที่สาม ใช้จนชินแล้ว หมัดอ่ะ เดี๋ยวพอผมตัดต่อเสร็จเดี๋ยวผมจะอัดคลิป อี พี ห้าละกัน นะครับ แต่ละคลิปก็เหนื่อยมันนะ บางคลิปเป็นชั่วโมง แต่เหลือแค่วิดีโอ เฮ้ย skill ใหม่ โอ้ skill นี้ผมจำได้เลย ผมเคยใช้ skill โกง แต่เราไม่ใช่โกงครับ เราตีแบบธรรมดาดีกว่า เราอัพอันนี้ก่อน ต่อไปตัวที่หกครับผม สังเกตว่า เอ พี คูณสอง ใช่ผมใช้ เอ พี คูณสอง ก็ใครอยากได้ เอ พี คูณสองครับ ไปหาเอาเอง ไปหาเอาเอง ตัวที่เจ็ด เอาตัวนี้แล้วกัน ตัวสุดท้ายครับ โอ้ยวิวห้าสิบสี่ทำไมไม่ห้าสิบห้า เราไปตีโจรสลัดก็ได้ครับ โจรสลัดแถวนี้ มีไหมเอ่ย อย่าค้างสิ ตัวนี้เสร็จน่าจะเวลอัพนะครับ ตัวที่สองเนี่ย โอ้ยติดเด็กติดเด็กโอ้ สำหรับที่นี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ